สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม Jerry Ice Cream นะ โอเค ไปเล่นกันเลย นะฮะ โอเค อ๋อเขาสตาร์ทกันไปแล้ว เราต้องหาให้ได้ตรงนี้กุญแจสีแดง กุญแจสีเขียว เฮ้ย มีคนเห็น ประแจ เขียวโคตรสีเขียว อันนี้ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน slingshot ฮะ แล้วก็ชึบ ว้าว ตัวกัดตัดกล่อง อันนี้อะไร เอาไปทำอะไรเนาะเนี่ย
น้ำยาวิ่งเร็ว
ต้องเก็บคีย์การ์ดนี้ก่อน เฮ้ย อันนี้เหรอวะ แผ่นไม้เหรอ ตอนนี้ยังไม่เห็น Jerry ฮะ ผมต้องเดินรอบๆให้รู้นะฮะ อืม ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว อืม อืม เฮ้ย อะไรวะ slingshot นะ เจอหนังกระติกแล้ว หนังกระติก เฮ้ย ที่มันได้ยินเสียงหมา อ๋อ ในนี้มีหมา เฮ้ย อ๋อ ไม่ไม่ไม่บนนู้น ต้องการกรรไกร ต้องหากรรไกรให้ได้ ไม่เป็นไรมากนะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวต้องหาของนะครับทุกคน โอ้ยเลิ่น โอ้ย อืม ฮะ เจอแล้วกุญแจสีฟ้า อี โอ้ยไม่ได้ เอ้าอ๋อ เราเปิดประตูแล้วครับทุกคน เข้ามาในห้องนี้แล้ว อ๋อเสียงเครื่องจักรของไอ้นั่น มันทำให้เราแสบหูชะมัด เฮ้ยกรรไกรตามมาเพื่อนกรรไกร โอ้ยจังหวะนี้เพื่อนวิ่งไปไหนเนี่ย ขอให้มันเอากรรไกรไปวางไว้เถอะ นี่จะมาช่วยน้องหมาก็มานี่สิ นั่นแหละเข้าไปในห้องนั้นไปตัดน้องหมาไปเลย เอามากดตัดสวย ตรงนู้นอีกตรงนู้น ฮึบ ต้องมีปัจแจ ปัจแจปัจแจ ทุกคนนะฮะ ทุกคน ห้องนี้มันไม่มีอะไรเลย นอกจากเฮ้ย ห้องนี้เอ้ยคีย์การ์ดมันต้องการสีการ์ดสีแดงกับสีเหลืองนะทุกคนตอนนี้หาไม่เจอเลยว่ามันอยู่ไหน วางมั่วตัวเลย น่าเจอคีย์การ์ดสีเหลืองฮะโอ้โห ไหนไหนคีย์การ์ดสีเหลืองไปตรงไหน ต้องการคีย์การ์ดสีเหลืองฮะเพราะว่าไอ้นั่นติดบั๊กอยู่ คีย์การ์ดสีเหลืองอ่ะ เอาไว้ไหนอ่ะ ไม่ฉันต้องการบอกว่าคีย์การ์ดสีเหลืองเอาไปไหนเหรอ ปล่อยน้องหมาลงมาเดี๋ยวนี้ เร็วๆสิเอาน้องหมาลงมา นี่ไปไหนกันวะเนี่ย Don't touch ท่านผู้ชมครับผมติดบั๊กนะฮะ เออจะขึ้นมาได้แล้ว อ้ายติดบั๊กไป โอเคครับตอนนี้เราได้ที่แล้วเราต้องไปไอ้เนี่ย ไปเข้าลิฟต์ฮะแต่ผมไม่รู้ว่าลิฟต์อยู่ไหน ใช่ใช่นี้หรือเปล่าวะ เออใช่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  น้องหมา เออลิฟต์เปิดสักที อืมเข้ามาสิ อ่า มามาเร็ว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  ก็ได้ไปแล้วไง อืมนี่คือหมาตัวใหม่ของฉัน อืม เอ่อนั่นมันเสียงอะไรนั่นน่ะ หรือว่านั่นมันเสียง ชั้นที่สองไปแล้ว โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปหน้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้ววันนี้ต้องขอตัวแยกไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ